ตราบใดที่ยังไม่เจอหน้ากันก็ยังไม่เชื่อใจกันไม่ได้
สีดำใช่ไหมเราต้องมียินกับหยางเป็นสีขาวอะไร
คุณน่ะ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 ตอนแรกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
เพราะว่า เราไม่ใช่อะไรเพราะ
กูก็เป็นน้อง
นามิมันเดินมาเลย อ๋อ
นะไม่เดินมาเลยปิดไมค์จ้า
อ๋อ ไอบีเห็นไอบีเห็นเลยนะ
ผมไม่เป็นเลยอะทำไมผมไม่เป็นสักทีอะนี่เป็นแค่เกมเดียวเองนะ ผมเป็นผู้บริสุทธิ์อะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว ตากูทำไมเนี่ย ตากูทำไม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะโมนี่มันหากูใช่ไหมนะโม เฮ้ย มารับผิว ฮาโตะ
สี
ฮาโตะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกคิวเหรอ
โอ้โหนะโม
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
คุณฮาโต้
ตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้
ไอ้นะ
อะไรกัน
เมื่อกี้มันจะสีน้ำน้ำตาตายก่อนเว้ยแล้วค่อยเห็น สีขาวตายตาม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
แป๊บแป๊บ แป๊บขอถามก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเราออกมาข้างนอกใช่ไหมเราเห็นแค่ใช่ไหม
ไม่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 ขอถามก่อนเรื่องต่อไปกูยังกูยังกับหัวร้อนกับไอ้บาดรูดเคี้ยนั่นอยู่เลยน่ะ
อ่าฮาโตะคือต้องฮาโตะคือแบบต้องประมาณกลางแบบค่อยๆเลื่อนอ่ะค่อยๆเลื่อนเลื่อนช้าเลื่อนเร็วเลื่อนประมาณกลาง
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้
ได้แล้วเว้ยตอนนี้หัวติดไฟแล้วเว้ยเกือบหัวติดไฟแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือซ่อมไฟมีใครบ้างอะ
เมื่อกี้เราอยู่กับไอ้แคทเว้ย
ซ่อมไฟเหรอไม่มี ผมอยู่เป็นคู่กับฮาโตะ
ไม่ไม่ซ่อมนะ
ไม่ได้ไปเลย
ตกคอเต่าแล้วก็อีกคนนี่ใครอะจำไม่ได้
ผมอยู่กับฮาโตะ
ไม่กูอยู่กูอยู่กับโคเต๋า
ไม่
อ๋องั้นเราสามคนใช่ไหม
กูสีแดง
ไม่เหรอไม่เหลือเยี่ย
กูอยู่กูอยู่ไอ้แคทกูจำได้ไอ้เหี้ยตอนไทย
เอาเอาเอาฮาโตะสีสีเปลี่ยนสีแล้วไอ้เหี้ยกูจำผิดโทษ
กูก็สีเดียวกับมึงอ่ะ สีกูบอกมึงก็ใส่แว่นไว้สิก็กลายกลายเป็นอยู่เลย
แต่แต่ด้วยความสงสัยผมน่ะผมว่าเหมือนเดิมอะคนเดิมแน่นอนชัวร์
ใครล่ะ
ฮะ
น่าจะรู้เลย
ฮีบอย
น่าจะรู้แหละน่าจะรู้แหละ
ฮีบอย
น่าจะรู้
เดี๋ยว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 
ไม่รู้เว้ย
มันเป็นไปไม่ได้เป็นสองตาติดเนี่ย
เป็นได้พี่มันเป็น
ไอ้พี่ผมจะไปสอง
อ้าวโดน
ได้มันเป็นไปแล้วพี่
โดนโดนโดน
พี่ผมจะไปสองตาสีสองแล้วสิพี่
เฮ้ยเขาต้องไฟไฟด้วยกันเมื่อกี้ เนี่ย
มันเป็นได้พี่
สองตาต่อไปบอกเขาก่อนดิ
ขนาดขนาด ขนาดค่าตัวยังเป็นสองตาติดเลยได้เลย
พี่ไม่ต้องห่วงที่นี่มันสารเตี้ยตั้งนานแล้วพี่
ไอ้เชี่ยเลย
ตาติด
เฮ้ยพี่พี่เข้าใจไหมความยุติธรรม อะไรที่ไม่ยุติธรรมก็คือความยุติธรรม
อะไรกับคนบริสุทธิ์ก็บอกออกคืออะไรอะที่นี่นะ
เหมือนกับแคร์ในเวอร์ชันของลิสเนี่ย
เฮ้ยพี่โกคาเกตัวพี่มัน ใช้ไม่ได้
เรื่องพี่มันใช้ไม่ได้แผลของพี่อะ
ทั้งเกมมาเนี่ยกูเป็นแค่ impostor แค่ครั้งเดียวเอง
แผลของพี่มันใช้ไม่ได้เว้ย มันมัน มันมันอ่อนเกินไป
เดี๋ยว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  ฉันลองโหวต คุณ คุณบอยกันไหมเจเอบอยเนี่ย
เอ้บอย
ถ้าเขาไม่เป็นนะตาต่อไปโหวตผมเลย
เออพี่เออคือว่าผมก็บอกผมก็นั่นนะผมก็บอกให้กด e boy นะ ไม่ใช่พี่หน่อย
โอเค
อ้าว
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 อ๋ออ๋อรู้เหรอ
คนละฝ่ายแล้วคนละฝ่ายแล้ว
บอยเหรอนึกว่าบอยผม
เหรออะไรเหรอ
คนละฝ่ายแล้ว
อะไรล่ะ
อะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแยกกันแล้วแยกกันแล้วดูดู
อ๋อไม่บอก
ยังเหรอ ประเด็นคือยังไงเขาเติม
ปิดไมค์ปิดไมค์ฮัลโหลปิดไมค์
โอเค
หมอสัวกันชิบหายแต่ละคน แต่ละคนมันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยมันน่าเชื่อเชื่อจริง อีบอยนี่มัน มัน มันแปลกๆมันแปลกๆนี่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 ทำไมทำไมนี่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 มาเลยนี่นี่นี่ แปลกๆไอ้ นะโมตัสสะครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวเรามันมีที่แจ้งเตือนเดี๋ยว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 
อืม
ว้า
กูบอกแล้ว
ที่แท้กูโดนขนมปังนี่เองเฮีย
ว่าแล้ วว่าแล้ว
ไม่ไม่ตอนตอนพูดกันผมตกใจนะว่ากบวผมกัน
เดี๋ยวไอตอนแรกอะทำไมวะ
ไม่ ไม่เว้ย คือเราสงสัยทั้งสองคนแล้วเว้ย แต่เราไม่เราเหมือนเราคือแบบ แต่คือคาสิโนอะคือแบบอะไรอะ
ไอนามิไม่ยอมอยู่กับกูอะ
เพราะว่าเขาให้ให้แบบเขาให้เป็นคนที่รู้กันว่าผมปัดมันเป็นซับได้อยู่แล้วไง
นี่เว้ยนี่เว้ยฮาโตะ
กูไป
ฮาโตะนี่กูโดนเป็นขนมปังแบบเออแซนด์วิชเลยแบบ เฮียฆาตกรกูฆาตกร
อยากกรอบใช่ไหมอยากกรอบเลย
งำเลย
อยากกรอบเลยใช่ไหม
กรอบกรอบไปเฮียอร่อยเลย
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่าอ่ะเราเป็นกลิตเตอร์ทีก้ากัน
ผมมันเลยอยากไปตาสุดท้ายแล้วเว้ยอยากไปจริง
อ่าฮะ
อยากอยากเป็นอะไรวิ่งไปวิ่งไปจิ้มจีแคสอะไรเงี้ย
ๆอยากเป็นเหลือเกินทุกคน
ก็บอก
ผมไม่เป็นอ่ะทำไมผมไม่เป็นวะ
เหี้ยว่าไม่ได้
เกียสนะโอ้โหจีไปก็ โอ้โห เชี่ยไม่ ไม่ อืม ไม่มีใครมาทำเลยเหรอ โอ้ย ติดติดติดเออทรมาน
อ้าว
ใครอะใครอะ
โอ้
อ้าว
ยต่อได้เลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ดีใคร
ฮะ
ยูกิ
โอเคโหวตมัน
เอานามิ
ใครโอเค
เฮ้ย
โอ
เดี๋ยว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 
ใครโอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ๋อรามิกิโตะสุดนะ
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
โอ้โอ้ต่อหน้าเลย
ไอ้เหี้ย
นามิกิโตะเอายูกิอ่ะ
มันออกเกมแล้วอ่ะมันออก
ยูกิ
เขาหนีไปแล้ว
เกมแล้วอ่ะ
เจอเกมไปแล้ว
หนีมาแล้ว
หนีไปแล้วฆาตกรหนี
พี่ พี่แล้วฆาตกรนี่คือใครคนหนึ่งวะ
โอ้โอ้ นี่
นามิมึงเงียบไปเลยนามิ
โอ้ยอันที่ไม่เอาไม่โกงสิ
ใครโหวตเองอะ
นามิ
ตัวหนึ่งเหรอ
พี่เพราะว่าไอ้นามิมันคงน่าจะพูดว่าไอ้คนหนึ่งมันเป็นใครแน่นอนอะ
นำเสนอเธอนะโม
เฮ้ยไม่เอาสิ
นะโมอีกแล้ว
ว่าแต่นะโมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าผมส้มไฟอยู่อะ
นะโมอีกแล้ว
เลเจนด์มาอีกแน่แต่ที่แน่ๆไม่มีโอ๊ตอินฟินิตี้สิทธิ์มาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
นะโมเป็นเว้ยเป็นเว้ยนี่แหละบาง
ลำบากไอ้เหี้ยลำบากคนอินเวอร์เตอร์
จริงๆผมผมผมเห็นผมแค่เห็นอุลตร้าแมนเซิร์ชมาก็ดีใจแล้ว
ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้ว
ครับแบบไป
ไอโมไอโมเป็นด้วยบอก
แต่แต่หน้าตาอุลตร้าแมนตัวใหม่คือเท่มากไอตัวที่อยู่ล่ามโซ่เนี่ยเท่
ชิบหายแล้วทุกคน
ทำไม
มาก
หายแล้ว
รู้สึกว่ากูว่าไอ้นามิมันเชื่อใจไม่ค่อยได้วะ
ชามพีเชตาไม่ค่อยได้
เอาไปแค่ไอ้มาทิ้งไป อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งแต่ตอนที่กูตอนที่กู
ไอ้ปะเทงช่วย
ท่านชัชชาติ
อ๋ออ๋อลืมเปิดไมค์เอ้ยลืมปิดไมค์ขอโทษครับ
ลองมาตัวในตำนาน ท่านชัชชาติเอาปลุกเรา
อืม
ท่านชัชชาติ
อืม
เท่เท่เท่ตรงเกาะคือโอ้โห อาจจะไม่ถูกอ่ะเท่มากเท่มาก
อืม
อืม
ไม่รู้ละกดเลยแล้วกัน
เดี๋ยว มาทำไมอ่ะ
พี่ผมจะเสร็จแล้วพี่ผมจะทำเสร็จอยู่แล้วพี่
On. What is going on?
นี่เขาจะไหมพี่อีกแค่
พี่แก
อ่
สิบ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
า
อีกแค่สิบแค่สิบพี่ทำไมคุณต้อง
ว่าพี่
พี่แกมีอะไรพี่แก
ทำร้ายจิตใจเราเนี่ย แค่นิดเดียวเอง
พี่พี่มีอะไรกับผมเหรอ
ตอนเนี้ย สง สงสัยสองคนคือเอ่อส้มกับฮารุโตะคุงอะ
ส้มกับฮาโตะ
ส้มกระฮาโต
ส้มเหรอสงสัย
คือคือในใจผมมันผม
ไม่รู้อ่ะแต่สองคนเนี้ย
คือในในในใจผมนะผมผมคิดว่ายังยังไงต้องส้มอ่ะ
เป็นไปได้ อ่าเห็นด้วยส้มเออ
ผมก็แค่
ที่ผม
ผมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเหมือนเป็นส้มอ่ะ
ถ้าถ้าส้มถ้าส้มไม่ได้คนที่โหวตคนที่คนที่โดนโหวตกลับก็คือสีเขียวนะ
ใช่ผมว่าก็ส่งว่ะ
ได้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 
โดนหมด
ได้ได้ได้
โดนหมดเลย
ได้ได้โหวตสีแดง
โดนเดี๋ยวอะไรเนี่ย
สีส้มสีส้ม
มันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
กูผิดอะไรเนี่ย
ฮะ
เอาไว้ก่อนไง
กูผิดอะไร อยู่ดีก็กูอีกแล้วกูเป็นแทนนโมใช่ไหมเนี่ย
แบบ
เดี๋ยวกูงอนแม่งเลย
ไปในทางที่จะดีเว้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
เอา
เอ้
อ้าว
เอาเอาเชียดแล้ว เอาเชียดแล้วสีแดงได้เลยว่าสีแดงได้เลย
จบ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งฆ่ากันนะอย่าเพิ่งฆ่ากันขอร้องขอให้ตัดสินก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งฆ่านะอย่าเพิ่งนะขอร้องฆาตกร
แก๊ส
เออไม่เสร็จแล้วบอกนะ
ดีนะ
อะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ก่อนแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วพ่อก่อนอย่าเพิ่งเก็บเก็บมีดก่อน
ไม่ไม่ไม่นั่นเหรอไม่ไม่เดินหน่อยเหรอ
เอาไอ้เชี่ยนี่มันรถ ไอ้เชี่ยนี่รถนี่หว่าไอ้สัส
เปิดไหมก็เปิดไหมทุกคนว่าเหี้ยจะง่ายๆเลย
เปิดก่อน เปิดละเปิดละอาจารย์
โอเคฆาตกรจะฆ่ากูก็จะทำอะไรก็เชิญเลย
เดี๋ยวค่อยหมูแล้วเหรอ
ฆาตกรจะฆ่าใช่ไหมอ๋อ
ทุกคนจำคำก่อนไม่เคยได้ไหมว่า
จะฆาตกรจะทำอะไรก็เชิญเลยเหลือ quest สุดท้ายแล้วเว้ย
จำจำคำก่อนได้ว่า กูขอเป็นตาสุดท้ายกูขอเป็นฆาตกรตาสุดท้ายก่อนที่กูจะไป
โอเคงั้นก
ฆาตกรจะได้ก่อนที่คุณจะไป
็ สมหวังแล้วนะงั้นกดแล้วกันอืมเอาแต่กดไม่ได้
เออแล้วห้องนี้มันไปยังไงวะน่ะ อ๋ออ๋อประตูไอ้สัสเมาแล้วกู
มันเดี๋ยวเดี๋ยว
หลอนแล้ว
เจอสี
อ้าว
เมา
ขาว
หมดแก
ห้องไฟฟ้า
สีฟ้า
เอาเหี้ยปิดมันเอาไว้น่ะ
น้ำโอ้ไม่นะ
อ่านะโม
เอ
มาโมคุง
ไอแดงได้สีแดงได้เลยสีแดงได้เลย
สาดเตี้ยกแล้วเหรอสาดเตี้ยกแล้วเหรอเฮ้ย
กำลังทำอะไรนะแก
ใช่ต่อสีแดงเหรอ
โอ้ยมันเป็นสีแดงวะ
สาดเตี้ยกแล้วเหรอเฮ้ย
โอ้ยเป็นเรา
อีกแล้วเหรอลางสังหรณ์มึงอีกแล้วเหรอทุกอย่างมึงทุกอย่างเลย
ตัว ไม่ไหวอ่ะไม่รู้อ่ะไอ้บีมันพูดอ่ะไอ้แบบไอ้มึงบอกขอเป็นตาสุดท้ายใช่ไหมมันไม่เว้ยมันเขียนชื่อมึงเว้ยเพราะมึงขอเป็นตาสุดท้ายเว้ย
พ่อมึงตายเหรอไอสัตว์
ไอ้มันอาจจะคำลวงเว้ยแต่มันอาจจะเป็นไปได้จากที่น่าสูงมากเว้ย
คุยเหี้ยเอาเอาความคิดเห็นมันมันเชื่อเนี่ยเหี้ยสังคมอยู่ไหนวะ
ก็มึงไง
เดี๋ยวนะ
มึงไม่เชื่อถือไม่ได้อะอย่าลืมดิ
สังสังคมขับเคลื่อนด้วยอะไร
ไอ้เชื่อถือไม่ได้อะอันดับต้นๆเราคนจะบอกนะจะให้กู
สังสังคมขับเคลื่อนด้วยอะไร
นายไม่น่าเชื่อแค่เขาโตคุง
เว้ยขโยนให้โมกูเชื่อว่าไอโมแต่นี่ไม่เป็นแน่นอนเว้ยไอ้มีไอ้มีมันพยายามใส่ร้ายโมเว้ย
สัง แล้วมันสังคมมันอยู่ไหนวะน่ะ
อ๋อกูบอกมีแต่สารเตี้ยไง
ไม่เหี้ยคุยเยอะแม่งไม่พูดไม่จาแม่งมาถึงก็สาเตี้ยไม่มั่วซั่วชิบหาย
สัตว์ ไอ้เหี้ยสัตว์เตี้ย
แม่งไอไอไอ
เดี๋ยวคลิปเองแค่เดี๋ยวเรามาดูครับคลิปครับเดี๋ยวย้อนรอยครับ
ไอเวน
มีคำตัดออกนะตัดมี
กูบอก
live stream อยู่ด้วยเหรอมี live stream อยู่ด้วยเหรอ
ไอเวน ไอสันดานไอ ไอเหี้ย
อะไรอ่ะไอ้
ไม่กูบอกแล้วไงว่าไอ้โมเป็นไอ้โมไปฆ่านโมแทนไง
บอกหาพ่อเลยสัตว์
กูบอกแล้ว
อ่าใช่ด้วย
โอ้
แล้ว
จบแล้วเหี้ย
แรกแล้วเป็นไงก็สันนิษฐาน
ไอเราก็แอบสงสัยว่าไอ้แคทไปบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งเดินตามหลังกูมาเนี่ย
เราไม่เคยผิดเลย
ไม่พี่ผมมาแค่ตามพี่เฉยๆเหี้ย
พี่พี่พี่
นายกำลังทำอะไรนะแคทตอนที่กูที่กูพูดอะ
ไม่ กูดาวเลยห้าวิพี่ใจฆ่าพี่ยังไงวะ
ถ้าถ้ามึงไม่ฆ่านโมอ่ะมึงก็คงไม่หรอก
แม่ง มึงก็โตดีเลยไอสัตว์พูดมากชิบหายเหี้ย
ไม่เว้ยไอ้ต่อให้มีไม่บอกเว้ยกูก็สงสัยตั้งแต่แรกเลยเว้ย
แม่ง มึงก็สงสัยกูนักหนามึงเป็นเหี้ยอะไร
เข้าใจไหมกูสงสัยมึงแล้วเว้ย กูไม่รู้เหมือนกันอ่ะกูมีลางสังหรณ์อ่ะมึงก็รู้ดิกูช่วงนี้กูลางสังหรณ์แม่นไอ้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าลางสังหารก็ได้อ่ะ
มึง
ไอ้ตอนเมื่อกี้ไอ้ตอนตาที่แล้วไอ้
กูไอ้เหี้ยภาพปุ๊บ
ไอสัตว์เอ้ยไม่ไม่
ไอ้จิมมี่มา
โอ้ยอันนี้ไอโมไม่เป็นแน่นอนเลยแต่ก็จิ้มไอโมก็ขอบคุณมากกันเพียงแค่แม่
โห
ครบแล้ว
ไอไอไอ
ใจไม่หมด
ใช่ไหมเนี่ยเอา
ส้นตีน อย่างอย่างน้อยก็ยังไปโหวต
อ่ารอบสุดท้ายนะไม่แม่ไม่เคยไม่มีใครเข้าแล้วนะมา
อย่างน้อยก็ไปโหวตคนอื่นบ้างเฮ้ยไม่ใช่โหวตกู
โอเค รอบสุดท้ายแล้วมาดูดิใครจะได้เป็น impostor
จบแล้วแม่งไม่ได้เล่นแล้วแม่งหมดอารมณ์แล้วโหยอมแพ้แล้วยอมแพ้
สามตาติดยังไม่ได้เล่นเลยเป็นผีก่อนตลอด
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้ ผมยอมแพ้แล้ว โหหมดอารมณ์
เดี๋ยวแพ้แล้ว โอ้โห
แล้วดูสภาพมันแน่
ผมนักกาว
ส้นตีนเลย
เออเชีย quest อยู่ไกลแกไอ้สัตว์เบื่อเลย quest ไกลเนี่ย
ฆ่ากู
มึงจะได้กดไป
ฆ่ากู
อย่าบอกนะไอ้รูปบัตรนรกมีอีกแล้วอ่ะ
เละดิ เละ เอาดิฆ่ากูดิฆ่ากูฆ่ากูลูก ฆ่ากูดู ฆ่ากูสิวะฆ่ากู
ไม่ดูเป็นไรวะ
ฆ่ากูดิ
เอา
ฆ่ากู
โคตรเกลียด quest นี้เลย
ฆ่ากู
โอ้ทำไมต้องมันต้องมีปากกาเมาส์อ่ะ
ฆ่ากูสิวะ ฆ่ากู
ต้องต้องมีปากกาแตะหน้าจออ่ะเลื่อนยากมากเลย
ฆ่ากูสิวะ ฆ่ากู งอนเกมแม่ง
พี่เพิ่งใจเย็น
เออเยี่ยม quest ที่นี่ทำไง
จ้า ฮ่าไป
อ๋อ
โอ้โหจะไปทำเฮียอะไร โอ้
ซ่อมอย่างนี้เอง
ไปเล่นไปทำแม่งไม่คุยเหี้ยแหละแม่ง ตายตายตาย
ฆ่ากูฆ่ากูฆาตกรฆ่ากูฆ่ากูดิฆ่ากู
ฆ่ากู
ฆ่าก่อนฆ่ากูดิฆ่ากู ฆ่ากู ฆ่ากู
เฮ้ยไม่ต้องฆ่าดีกว่ามาฆ่าเราดีกว่านะ
ฆ่ากู
อย่างหอบเลยเอาอะอย่างหอบเลยอะ
เดี๋ยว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 ฮะ
ฆ่ากูสิวะฆ่ากู
อะไรวะอะไรวะ
แอดมินเนี่ย
ฆ่ากูสิวะ
เรียกร้องสิทธิความสนใจฆ่ากู
อะไรวะ
ฆ่ากู
เลย
ฆ่ากูสิวะฆ่าดิฆ่า
เดินมากี่รอบก็หาทางเข้าไม่ได้สักรอบเลย
ฆ่าสิ ฆ่า ไม่ฆ่าเลย ไม่ฆ่าหรือไง มีมีดแต่ไม่ให้กู
ทำไมเป้าหมายมาดูแปลกๆวะ โอเค
ไปกดปุ่มแม่ง งอนเกมแม่ง
อ้าวเชี่ยนี่กูเดี๋ยวนั้นนี่กูลืมปิดไมค์เหรอเนี่ย
ปิดไมค์กับลืมหมดทุกคนอะ
เยี่ยมฆาตกรสุดยอดกูดีใจ
เอ้า ไอ้เหี้ย กูนินทาไอ้แคสเต็มที่เลย
สวัสดีพี่ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ในในในเมื่อในเมื่อเรา
อ่า
สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันนะพี่
ในเมื่อเรา
อยู่ด้วยกัน
เออโคมผมทำ quest เสร็จแล้วนะผมผมว่าสีดำนี่มันน่าจะจิ้มผมนะเนี่ย
มึงมึงรีบเหอะ
เหมือนเราไว้ตาที่มันเล่นโชว์เกมวะไว้ตาที่เราเล่นโชว์เกมเปิดไปคุยกันเลยวะ
ใช่เหรอ แล้วใครไหม
บอกให้ฆ่าไม่ยอมฆ่ากูอะไรล่ะให้คนหนึ่งมันเล่นไปเลยสิ
เอ้ย เฮ้ยทุกคนผมทำ quest เสร็จแล้วนะ
เออผีไม่ยอมทำเว้ยขอโทษทีด้วย <laughs> ผีไม่ยอมทำ
เรียบร้อยว่าแล้วเชียวสีดำอีกด้วย
แม่ง
ส้ม
เป็นไง
เรา
ลางสังหรณ์แม่น
อ้าว
ไม่ยอมฆ่า
เนี่ยทำไมถึงกูบอกว่าทำไมทำไมมองแต่ผมเป็นฆาตกรก็มึงเป็นบ่อยไง
ออนแอร์ ก็มึงเป็นมวย
ใครตาสักทีเมื่อกี้
เนี่ย
ออนแอร์
ไม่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 แบบเข้าใจไหมเข้าใจไหมเอาเราว่าเอาแบบว่าเอ้ยมีคันสุดโน้เขาไปแน่ๆเลยอ่ะ
ก็มึงเป็นบ่อยไงเนี่ย
แบบรักโอนมาใช่ไงเดินตามหลังเรามาอย่างนี้ใช่เลยมันจะตอบ
แหมถามกูได้นะว่าแบบโอ้ทำไมมองผมเป็นฆาตกรล่ะไอ้เหี้ยมึงก็ดูพฤติกรรมมึงทำกับกูดิเหี้ยมึงก็เป็นบ่อยไอ้
ไอสัตว์
พูดได้
ฝ่าย
ไม่ยอมฆ่ากู
พูดได้การชัดไปเกิด
ทำไมไม่ฆ่ากู
ทำไมไม่ฆ่ากูเนี่ยมันฆ่ามึงแล้วนี่ไงแคท
เมื่อฆ่าคนที่สองกูอยากเฟิร์สมาคนแรก
มันก็แตกกับมึง เรื่องมากกว่าเดียวไอ้สัสเรื่องมากไอ้อะ
ไอ้ต้องฆ่ากูพี่เคก็ฆ่าแคท
ไม่ไม่ฆ่าใครฆ่าฆ่าคนอื่นฆ่าพี่พีฆ่ากู
เดี๋ยว
มันชอบฆ่าตอนที่ไม่มีใครเห็นไง
เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่พีตอนแรกจะฆ่านะแต่เอาตัวเอ้ยโมเต่าเดินมา
นี่ไม่ใช่ปะ
มามามาเราสุดท้ายจริงๆแล้วมาก่อน
พอดี อ้าว
ทำไมยอม
ไม่ไม่คือแบบ
ท้ายจริงๆแล้วสุดท้ายจริงๆแล้ว
คือแบบพี่จะรู้ว่า
รอบนี้คิดจริงๆนะ
เรื่องนี้เป็นสนิทกันแบบมีลางสังหรณ์ใดๆว่าเอ้ยพี่จะกินน้องแน่แล้วเนี่ย
ฆ่ากู
ใช่
มาจะเป็นครับ
ด้วย
ฆ่ากู
เป็นคนอย่างเงี้ย
พี่พีคิดยังไงถ้าเราพาไอดิวมาเล่นด้วยเนี่ย
โอ้ใครดิวมาผมบอกเลยหัวร้อนอ่ะ
พี่
ไอดิวสปูซี่
ฆ่ากู
แคทอยากตายไหม
เออ ตะโกนด่าแน่ๆอ่ะ
แคทอยากตายไหม
ฆ่ากู
แคทอยากตายไหมแคท
ฆ่า
ทั้งเกมอ่ะจริงๆ
ไม่เหลือ
ฆ่า
ไม่เหลือ
แคทอยาก
กูเลย
แล้วพูดตรง
ตายไหม
ฆ่ากูเลย
เลย
ฆ่ากูดิ ไอพวกออนหัดไม่ยอมฆ่าล่ะฆ่าดิ
อะไรอ่ะ
ฆ่า
เฮ้ยเรา
ฆ่าดิวะ
เราบอกเลยว่าเป็นฆาตกรเราบอกเลยว่าเป็นฆาตกรเลย
พวกแอร์เนี่ย
แล้วเราจะไม่ฆ่าใคร
เป็นตอนนี้เราไปด้วยกันเนาะ
คนเราเป็นฆาตกรแล้วตายเราจะไม่ฆ่าใครไม่ฆ่าใคร
ฮาโตะกูว่าได้เวลานี่แล้ววะ สารเตี้ย ไปเลย
เฮ้ยผมบอกเลยอะฆาตกรนี่แบบคุ้นเคยแบบแบบคุ้นเคยผม
อ้าว
คุ้นเคยแค่แค่โชว์เลยเว้ย
ไม่ยอมฆ่าไม่ยอมฆ่าก็สารเตี้ยแม่งเลย
คนเนี้ย
มาผมเตียวว่ามาครับ
สารเตี้ยสารเตี้ยเลยไม่ยากสารเตี้ย
เฮ้ยผมบอกเลยว่าฆาตกรที่คุ้นเคยเลยอะ
เตียวว่ามาครับที่ไม่ไป
คนที่เพิ่งบ่นคนที่พี่เพิ่งบ่นไปอะคำใบ้เนี่ยแค่นั้นแหละแล้วก็โหวตผมด้วย แต่ที่ผมจะเป็นฆาตกรที่ไม่ฆ่าใคร
เดี๋ยวนะ ส้มรอบนี้ก็ไม่ได้เป็นส้มอยู่กับผมตลอด
แน่ใจนะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจนะ
ใจ
แน่ใจนะ
ใจ
ฝากกดไลค์ด้วยโปรโมทใคร
ทำไม
มีคน
ยังไม่กด
ครับ
ตูคนโหวต
มีคนโดนมีคนโดนคิวเลยแน่ๆเลยตาเนี่ย
ผมได้ไงพูดทำไมอ่ะ
เห็นไหม
มีคนโดน
เตียวว่า
เห็นไหม
คนโดนออนแน่ๆเลย
กดแล้ว
มากเลยอ่ะ
ทำไมไม่ทำไมไม่สารเตี้ยอะไรกู
ฝากกดไลค์ที่คนนกสุภาพาราสุดหน่อยนะครับทุกคน
เฮ้ยทำไมไม่บอกผมมาผมเป็นฆาตกรจริงๆเนี่ยผมไม่ฆ่าใครเลยผมไม่ตายแค่แค่โชว์
โอเค
ทำไมไม่ฆ่าทำไมต้องโหวต
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
เออ ออนแอร์ฆาตกร สู้ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะให้ผมปีเอาเยี่ยสามสิบวิเอ็ดดาวสามสิบวิเดี๋ยวผมจะให้ผมคายโมโต
จบแล้ว นี่ฮาโตะฆ่าเขาดิฮาโตะฆ่ากูฆ่ากู
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
ฆ่ากูฆ่ากูดิ ฆ่ากู ไอ้ไอ้สองคนนี้มันฆ่าไม่ยอมฆ่าฆ่าสิวะฆ่าดิฆ่า ฆ่าดิแม่งงอนงอนเกมกูไปแล้วเหี้ย
เออ ไม่ฆ่าได้ไหมเราจะมาตัดสินเลย
งอนเกมแล้วเหี้ยเป็น
เรามาตัดสินเลย
กระโดด
งอนเกมแล้วเหี้ย
ไป
กูโดนน้ำแล้วเหี้ย
แบบนี้
เดี๋ยวนะนี่แต่ตามห
เรามาตายเนี่
อ่าใช่ไหมเนี่ย
สุ่มกันแยกใครจะโดนฆ่าก่อนอ่ะ
งอนเกมแม่งเลยไม่ยอม
ยัง
เอาละเอาละเอาได้ไม่เอา
แค่ อืม
สุ่มกันว่าใครจะโดน
เอาเฮ้ย ทำไมคิวไม่ได้วะเออช่างมันแล้วกันยืนมอง
ฆ่ากู ทำไมไม่ยอมฆ่าเป็นอะไรกันเนี่ย
สันติอะสันติอะ
สันติภาพไปเยี่ยมจริงไม่ยอมฆ่า ปล่อยพี่เขาทำ quest ให้สนุกสนานไปส่วนเราก็เยอะๆให้เกมนาน
ไม่ทำเฟซเหรอไม่ทำเฟซไม่ทำเฟซเหรอนายไม่ทำเฟซเหรอ
โอ้ย quest แต่ละ quest ที่กูเล่นมาเนี่ย
นี่เป็นจริง
quest ตรงเนี้ยปรับอุณหภูมิเนี่ย
จะติดล่างแล้วเนี่ย
ยอมไม่ไม่ฆ่ากู
สิงล่างเรื่องเวลาสิงล่าง อ้าวไฟดับ
ไม่ยอม ไม่ยอมฆ่ากันนะคืออย่างไม่ยอมฆ่าฆ่ากันดิ
ไม่คนที่อยากฆ่ามันออกเกมไปแล้วอ่ะนามิกินโตะ
มันอ่อนแอ
ไปแล้วแล้ว
ทำไมไม่ยอมฆ่า
อะไรอะไรอะไร
ฆาตกรแม่งอ่อนแอ ฆ่าสิฆาตกรฉันรอนายได้
ไปพูดมากไปพูดมากไปปรับไปไปเนี่ยพูดมากไปแก้ออกซิเจนไป
โกโก้อยู่ไหน
ฮะได้เลยไม่ต้องแก้
ได้บอกว่า
ลมฟันอยู่เนี่ย
ไอ้ฮาโตโดนปิดว่ะ
เอาไปเยี่ยประตูใครล็อกประตูอัดด้าเนี่ย อ๋อปิดไฟฟ้าเองดีกว่าเอาโง่เอง
ครับจ้า
เอาโวย
ตายก็ตาย
เฮ้ยหัวข้อเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่ปีแตก
เอาว่าละ อาที
พวกนายเอาละกันว่าว่าใครเป็นน่ะ
รอบนี้ว่าใครอะพี่
เดี๋ยวนะ
รอบนี้ว่าใครอะ
กูก็อยู่หน้าไลท์อ่ะ
ผมไปขนาดนั้นละ
เฮ้ย
คนเดิมเลยอะคนเดิมเลยอะบอกคนเดิมคนเดิมไง
ส้มเหรอ
ขี้นี่แหละแม่ง
เฮ้ยพี่ผมผมอะ
เฮ้ยเดินมาปุ๊บเออเห็นใครเดินเดินกับพี่วี
เออ
พวกนายเกี้ยวเองแล้วกันว่าใครเป็น
กูกูเป็น
เนี่ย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 ไอคนไอคนที่เป็นคือแคสด้วยเจ้าผม เพราะฉะนั้นเว้ยผมเจอโหวตผมเลย
ก็ไม่ไว้ใจ
เอาไงพี่ผมก็คำไปผมอีกอย่างเนี้ยสีสุชาติ
สีชุดชาติ
ผมเดินผ่านสีแดงนะ
เดิน
น้ำส้มก็ไปแล้วล่ะอ่ะ
ทำไมไม่โหวตผม
เอาทำไมไม่โหวตเราวะทำไมเขาไม่โหวตเราวะแคส
สายเกินไปแล้วเพื่อนเอ้ย
เออทำไมโหวตเราวะนั่นดิทำไมไม่โหวตเราวะ
คือคือแค่กูพูดอ่ะคนเขาก็รู้แล้วว่าว่าว่าใครเป็น impostor อ่ะ
ไอเราไอเรา อันนี้กูอันนี้กูยัดเยียดเกมจนจนจน impostor ไม่ยอมฆ่ากูเลยเหรอ
แค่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 พูดว่า
ไม่ ไม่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 
อ่าพวกนายลองเดาซิว่าใครเป็น
คือเข้าใจว่าจุดเป้าหมายในการฆ่าแล้วเว้ยไอ้นโมคือ
แล้วแล้วมันจะไปมองคำว่าสีส้ม
แม่ง คนอื่นหาว่ากูรังแกนโมมากเกินไปอีกไอ้เหี้ย
นะโม
กลางเกมกลางเกมจริงก็ได้แต่ไม่ยกต้นเกมเว้ยไม่เอาชุดต้นเกมพอไม่เอาแค่
เดี๋ยวเขาหาว่านโมมันเขาอย่างยังหา
ไอเกมครับเกม
หา
ปิด
เพราะว่า
หาหาว่ากูรังแกนโมไปเว้ย
ออกซิเจนด้วยนะครับผมออกซิเจนของฟาง
แต่วันนี้ไอ้มิไอ้มิมันอ่านต่างๆมากเกินไปอ่ะ
ช่างมัน
ควรเป็นผีกดไม่ได้นะตอนนี้
อยากเอาไอ้มิซะหน่อยอ่ะ
เอาเว้ยแต่โยน
ออกซิเจนของฟัง
กดออกซิเจนด้วยนะไม่นั้นตาย
อ๋อจริงเหรอเดินลงมา
บอกเลยผมหายตัว
นิวเคลียร์บอล
แล้วแล้ว กิมี่กิมี่ดิทุกคนดูดิทุกคนดูดิครับทุกคนดูดิครับ
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง
ครับปิ้ว
กดสองฝั่งเลยคนละฝั่งดิคนละฝั่ง
เฮ้ยทุกคนไม่เชื่อใจจริงเหรอว่าเราเป็นฆาตกรอ่ะ
กดสองฝั่ง
มันเป็นตัวการตู้
คุณไม่เชื่อใจจริงเหรอไม่น่าทำสิ่งนี้นะไม่น่าทำสิ่งนี้นะ
แล้วเรารีบกดรีบกดแล้ว สองสิบเอ็ดแล้วแล้วรีบกดรีบกด
ยัง ยังยังยัง
เจ้าเกมเลย
เฮ้ยฮาโตะโหวตเราฮาโตะโหวตเรา
คาโต
ฮาโตะโหวตเรา
เชื่อใจยังยังโง่
ฮาโตะ ฮาโตะโหวตเรา
ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรอ๋อโหวตเอ้ยโหวตไม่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 เดี๋ยวโหวตเราเอ้ยโหวตโหวตคนอะไรอะคีบิอะไรวะ
คลี
เฮบอย
ฮีบอย
เออเฮบอยเออ
ได้เลยได้เลยโอ้โหเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
บอกแล้วตอนนี้โยกินเฮ้ย
นี่ขนาดการต่อหน้าพี่นะพี่ยังไม่
อ้าว
ดูไปต่อตัวเนี้ย
โหวตผม เดี๋ยวพี่ผมจิ้มต่อหน้าพี่พี่ยังไม่โหวตอีกเหรอ
ฆาต ฆาตกรไม่ยอมฆ่า
รู้แล้ววันนี้ทำอะไรดี
ทำไมตานี้มันมันดูเละจังวะ <laughs> ทำไมตา
ไม่รู้ดิอ่ะ
รีบๆจบไหมนะ
แล้วไอ้ผมก็ให้โดดแบบโดดลงท่อโชว์อ่ะ
รีบๆจบหน่อยพอดีพอดีมีสิ่งหนึ่งที่อยากทำคือ reaction ไออุลตร้าไกซี่ไฟภาคสาม
แล้วพี่ก็มี
เออใช่วะ
แล้วพี่ก็มีโปรไฟล์แบบว้าว
อยาก reaction มากเลยว่าเขารู้สึกเราดูเราดูเป็นไงบ้างเพราะในฐานะคนคนชอบอุลตร้าแมนเหมือนกันก็เลยออกจากคำเมืองดีกว่าเพราะว่าเพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี่ว่าเอ้ยไหนๆก็มาแล้วลองทำหน่อยไหม
ดู
เออ
รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมาก
ไหน ตัวอย่างที่สามแล้วลองทำหน่อยไหม
รู้สึกเหนื่อย
เออแต่ไม่มีทฤษฎีใดทั้งสิ้นนะ react เฉย
กราบสวัสดีกันดูกัญชาทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับ My Channel
แคท
ว่า
โอเค
ว่าครับ
นึกว่านึกว่าพี่ไม่เชื่อใจผมแล้วอยู่ผมจะจิ้มพี่แล้วนะ
ว่าพี่พี
ไม่มีอะไร
โหแง่วะ
ดูเอาว่าการ
งอนผมเหรอ
สวัสดีครับผมจีแคสไงจีแคส
เดี๋ยว
สีเหลือง
พี่เอาช่องคนอื่นมามายัดเยียดดีกว่าพี่งั้นพี่ก็เอาโปรไฟล์โปรไฟล์ช่องผมเอาไปจ้าหน้าพี่ไหม
สวัสดีผมดิวเค
คนแก้
เป็นคนแก้ reactor นะโอเค
แค่ไหนตอนเช้า
โหวตผม
สีเหลือง
กดเองฮะใครเป็น
โหวตผม โหวตผมสิวะ
สีเหลืองสีเหลือง
คือคือถ้าพี่ถ้าพี่ยังไม่เชื่อผมอีกผมจะจิ้มพี่แล้วไม่ชอบเมื่อกี้
เชื่อผมนะสีเหลืองจบเกมเลย
ออกเลย
ไปแล้ว
ออกเลย
เยี่ยมวงเลย
ออกเลย
เอามีคนหลุด
ไป
เนี่ยสีเหลืองเนี่ยเขาเป็นเนี่ยเขาออกเนี่ย
เอาใครหลุดเหรอ ไม่ไม่ผมยังไม่ได้ออกพี่
คนละสีเหลือง
ผมยังอยู่ในเกมเลยพี่
มันมีเหลืองอ่อนกับเหลืองเข้มพี่
อ่อน อ่อน อ่อน
อ๋อบั๊กเหรอ บั๊กอะ
พี่ พี่ลองว่าตัวเองดิพี่คลีลองว่าตัวเองดิ ลองว่าตัวเอง
หน้าจอบั๊กเด้งเหรอ
เอ้ยยังกรอบเลย
เสียงอะไร
เอา
อ้าว
เอา
เอา
อ้าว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 
เอา
เฉย
อ้าว
เอา
อย่างนี้
เอาเอาเอา
เอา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 
แล้ววันที่มันจะวันที่มันจะจบไหม
จบ
เดี๋ยวนะสีเหลือง
คนละเอ้ยเรามาเรามาเรามาเอ้ยหมวกเหมือนกันด้วยทุกคนถ่ายรูปกัน
เตรียมกดเลย
เอ้ยหมวกเหมือนกันถ่ายรูปกันก่อนนี่มึง หมวกเหมือนกัน นี่ไงฮารุโตะซาโตะฮุเต่าคลีเนี่ยได้แล้วชื่อ
กิปเปอร์ออฟแมนใช่ไหม
หน้าจอมันเด้
ก็พี่เตตาตา
คนตัดแรก
คุณคี
ตายตายตาย
ข้างหน้าคุณอะ ข้างหน้าคุณอะ
ตาย ตาย ไม่เชื่อใจผมเหรอพี่ ผมเป็นแล้วพี่ไม่เชื่อเหรอ เชื่อเหรอพี่ ไม่ไม่เชื่อแล้วพี่พี่ไปดูไอ้ไอ้หูเต่าที่พี่
อ่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งฆ่า
ไปเลย เกมบ้าบอเกมอะไรเนี่ย
ฆาตกรโยนเกมเลย
ฆาตกรโยน
พี่ไม่เชื่อใจผมอีกเหรอพี่ แต่พี่ไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ
เอื้อ
เนี่ยเขาก็บอกกันแล้วครับเป็นเออ
ไม่ตอนแรกเห็นสีเหลืองไงแต่ไม่รู้ว่ามันเหลืองไหนฮะ
ทำไมฆาตกรถึงไม่ฆ่าผมอะพี่
เหลืองไหนก็เหลืองอ่อนไอเหลืองเข้มไง
พี่เฮ้ยกูอยากรู้คนดูมากเลยคนดูแม่งรำคาญไปนะแม่งว่าคนดูไม่ฆ่ากู
อร่อย เออคุณรู้บอกว่าอะไรของมึงวะไอ้ตาฆาตกรไอ้เหี้ยเดินเล่นทั้งเกมเลย
เนี่ย
อีกคนนึงก็คงบอกว่าอะไรวะไว้คุณโดนอีกแล้ว
โอเค
ไอ้เนี่ย
โอเค
คาดเพียงเท่านี้คาดว่าน่าจะได้เวลาจบแล้วนะครับ
ไอ้เนี่ย
ครับผม
สองชั่วโมงสี่สิบแปดเกือบจะห้าสิบนาทีแล้ว
ครับผมไม่ต้องห่วงครับผมผมอาชีพเวลาส่วนตัวครับผมนะ มีแค่ตาได้ชวนมาเล่น
อ่า โอเคท่านนั้นก็ขอตัวปิด
ไม่รู้
live stream ไว้แล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่มา อ่าช่วยกันโชช่วยกดไลค์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์คลิปคุณองสุบะล่าสุดด้วยนะครับผมเนาะ คนกดไลค์น้อยมาก
ไม่ต้องห่วงครับผม
รู้สึกอนาถเหลือเกินที่แบบคนกดน้อยอะ
คลิป
โอเค เดี๋ยวสำหรับอ่า Among Us ก็เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ทีนึงก็ไม่รู้จะวันไหนนะครับรอรอดูรอบหน้าแล้วกันเนาะแต่ที่แน่เดี๋ยวมีกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งจากใครที่อยากจะเล่นด้วย
ปีที่แล้ว
นะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไปละเย็นนี้ก็ live stream ซี เจ แซมนะครับ อ่า ไปละเร็วครับผม
บายครับผม
โอเค
เหนื่อยใจวะ
เนี่ยพร้อมเลย
รู้สึกเหนื่อยวะ รู้สึกเหนื่อย ปวดหัว
ทำไมไม่เชื่อใจเราว่าเราเป็นฆาตกรแบบใจบริสุทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบเดินไปนู่นเดินไปนี่
อ่ะ
นี่ขนาดผมจิ้มไอ้นโมต่อหน้า
ปิดคลิป